เห็นมีดราม่าปั้นข่าวโต๊ะโต้ข่าวเต้าข่าวกันใหญ่โตว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเดือดใส่นักข่าวหรือว่าทะเลาะกับนักข่าว ตามที่ปรากฏอยู่ในหน้าสื่อเมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมานี้ คลิปนี้ผมอยากจะชวนพวกเราดู อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายๆกับว่าทะเลาะกับนักข่าวด้วยนั่นแหละแต่ก็แปลกใจว่าในสมัยนั้นนักข่าวผู้สื่อข่าวก็น่าจะเป็นชุดเดิมที่มีปัญหากับนายกรัฐมนตรีตรีแพทองธารตอนนี้ สมัยตอนที่ถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวีนใส่ก็ไม่เห็นเป็นข่าวไม่เห็นดราม่าไม่เห็นเดือดร้อนอะไรกันนักหนา แต่พอมาถึงตอนนี้ทำไมปั่น เต้าข่าวดราม่าขิงบุลลี่อยู่ได้คลิปนี้ก็เลยอยากจะให้พวกเราย้อนกลับไปดูอดีต ที่ผู้สื่อข่าวปะทะคารมกับอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีลักษณะอย่างไร บอกก่อนนะครับว่าที่เอาคลิปนี้มาให้ดูไม่ได้มีประสงค์ที่จะทำให้ทะเลาะกันครับแต่อยากจะให้หวนดู ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่าผู้สื่อข่าวกับ นายกรัฐมนตรีนั้นมีลักษณะพฤติกรรมที่ว่านี้ต่างกันเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไรอยากให้ดูคลิปนี้ครับ ผู้สื่อข่าวกับ อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดูแล้วฟังแล้วพิจารณาตัดสินเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าผู้สื่อข่าวเป็นเทวดา หรือว่าผู้สื่อข่าวสติฟั่นเฟือนหลงลืมง่ายๆครับ
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า เออ ผมสั่งเนี่ยนโยบายหมดจะมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่งเข้าใจยัง เออ
โง่ก็ไปไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวถ้าใครจะถ่ายรูปใครจะใครจะสอบถามปัญหาการเมืองความขัดแย้งถามใครคนนี้นะ อะไรวะ ไม่ต้องมาต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ใครพูดเมื่อกี้เนี่ยวันนี้ไม่ได้ทำตอบมา
ทำแต่ว่ามันต้อง
แล้วยังไงล่ะจะให้ทำยังไงตอบมาเธอเป็นรัฐมนตรีความมั่นคงตอบมา
ก็ต้องแลกเปลี่ยนการข่าวกับอันนี้ในในรูปที่รูปแบบที่มันมากขึ้นไง
อ๋อ เขาทำอยู่แล้ว แต่มันยังไงอ่ะ
มันยังเกิดอยู่นะในประเทศอื่นน่ะ
เอ้า แล้วประเทศอื่นเขาเกิดไหมล่ะ
เกิดเนี่ย
เขาเข้มแข็งกว่าคุณไหม
เดี๋ยวมันจะมาบ้าน
เข้มแข็งกว่าประเทศไทยไหมเกิดไหม แล้วคุณเข้มแข็งก็ยังตีกันอยู่ไม่เป็นเรื่องอยู่เนี่ยแล้วจะให้รัฐบาลมาแข็งแข็งแรงเข้มแข็งว่ามาตรการคุณยังไม่รักกันเองเลย ให้ผมทำอะไรให้อะไม่ต้องทำหรอกไม่รู้ทำเพื่อใครเหมือนกันอ่ะ เข้าใจซะบ้างสิ มาตรการความมั่นคงเขามีตั้งหลายอย่างหนึ่งก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ การ